สวัสดีครับผมป๋อมนะครับคลิปนี้นะครับผมมีของเล่นใหม่นะครับมาให้เพื่อนดูกันนะครับ ขั้วแบตเตอรี่แบบ เนี่ยแบบล็อกได้นะครับสะดวกในการถอดขั้วแบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะเขาบอกเป็นทองเหลืองแท้ ราคาคู่หนึ่ง60 บาทนะครับแถมตัวนี้มาให้ด้วยกันขี้เกลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เนี่ยครับ จะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้ครับ เพื่อสะดวกบางทีเรารถผมหลายคันเนาะบางทีไม่ค่อยได้ขับก็ได้สลับแบตได้ ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เห็นว่ามันแปลกดีก็เลยลองซื้อมาใช้กันดูแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยว ลองเปลี่ยนกันดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสร็จจะมาให้เพื่อนดูกันว่า มันดีไหมขั้วมันแน่นไหมมันยังไงแบบไหนนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถอดของเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่ ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับขันให้แน่นนะครับ ความแน่น ก็ถือว่าแน่นเลยแน่นเหมือนกับขั้วแบบปกติอะครับเห็นไหมครับ เวลาแกะออกก็จะสะดวกนะ เห็นไหมเวลาแกะออก เวลาใส่ก็ ตั้งให้ดีลงล็อกให้ดีแล้วก็บีบตรงนี้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แน่นนะครับ ก็ ถอดขั้วแบตออกแบบง่ายๆนะครับโดยใช้เจ้า ขั้วแบตนะครับแบบ ถอดเร็วดีกว่าผมเรียกอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะครับ บางท่านก็มองว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยคือรถผมอะ มีหลายคัน แล้วบางครั้งอะ มันไม่ค่อยได้ใช้ผมก็ต้องสลับขั้วแบตเตอรี่นะครับเอาของรถคันอื่นมาใส่คันนี้ แล้วคันนี้ก็ต้องแกะออกแกะเข้าออกบ่อยๆก็ตัวน็อตตัวนี้ครับมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะเราต้องขันให้มันแน่นไม่งั้นไฟมันจะชาร์จไม่ดีนะครับ สำหรับ เรื่องความสวยงามก็แน่นอนครับสวยงามกว่าของเดิมแน่นอนในมุมมองของผมนะ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ผมใช้ว่าขั้วแบตเตอรี่แบบถอดเข้าถอดออกแบบเร็วๆนะครับ ก็แนะนำนะ ราคาก็ ใช้คำว่าใกล้เคียงกับขั้วแบตที่เราซื้อกันแหละนะครับ เรื่องการติดตั้งก็ไม่ยากติดตั้งเองได้นะครับ แล้วก็เวลาต้องการที่จะอย่างเช่น หลายๆคนมองว่า รถรุ่นเก่านะรถรุ่นเก่า ที่ไม่มีระบบ ECU อะไรยุ่งยากวุ่นวายไปต่างจังหวัดสัก 7 วัน 10 วันก็ ถอดขั้วแบตออกง่ายๆ ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ ถ้าใครคิดว่า มันไม่จำเป็นก็มันก็ไม่จำเป็น แต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็โอเคนะสำหรับผม เพราะว่าต้องสับหม้อแบตลูกอื่นมาใส่คันนี้เพราะคันนี้จะวิ่งเยอะที่สุดนะครับ ก็แนวทางในการดูเลือกซื้อและทดลองใช้ขั้วแบตแบบ สวมเร็ว ถอดออกเร็วนะครับ ราคาใกล้เคียงกับขั้วแบตเดิม ผมว่าตัวนี้ ให้ผ่านนะครับ ทั้งเรื่องความสวยงาม แล้วก็การใช้งานที่ถอดเข้าถอดออกได้แบบรวดเร็ว ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆ แชร์ว่ามันโอเค มันคุ้มค่ามาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขั้วแบตสวมเร็ว โอเคครับ ซื้อได้เลยครับ ราคาใกล้เคียงของเดิม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ